แผลเก่ายังไม่หายนะครับแขนข้างขวาครับยังใช้การไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ ยังมีเสียวๆอยู่นะครับเอาละฮะสังเกตดูนะสังเกตดูด้านหลังนะฮะจะมีจะมีรูปวงพระจันทร์นะฮะเขาเรียกว่างูเห่าวงพระจันทร์หรือว่างูเห่าดอกจันนะฮะ เอาละครับงูเห่าสายพันธุ์นี้พิษของจะของเขาจะร้ายแรงนะฮะอ่าแต่เทียบหยดต่อหยดนะฮะกับงูจงอางนะฮะพิษของงูเห่าสายพันธุ์นี้จะเหนือกว่างูจงอางอีกสองเท่านะเอาละ เอาละครับเริ่มแล้วได้ไหมครับได้ไหมถ้าไม่ได้อย่าฝืนนะจอมโหดนะไม่ได้อย่าฝืนชกมา เอาละครับความนิ่งจะพอไหมความสามารถมีไหมโอ้โห ขอเสียงหน่อย เริ่มนะครับได้เสียว เริ่มนะครับเริ่มแล้วระวังให้ดีนะครับจอมโหดหนึ่งไปแล้วปีสี่สอง จอมโหดสองครับปีห้าแปดเกือบจะไป นะตอนนี้ปีห้าเก้าแล้วเจ้าหันเอาพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว